อีกแล้วเดี๋ยวนี้พวกกุ้งที่มาขึ้นแผงมักจะมีสัญลักษณ์คิวเขียวๆนี่ตลอดมันมีอะไรดีนักหรือไงฮะ
เอ้าดีสินะก็เพราะมีคิวนี่แหละกุ้งอย่างผมถึงได้มีราคาและก็สามารถส่งออกไปต่างประเทศได้อีกด้วยนะ
เหรอ เชอะแค่มีคิวนายก็แพงขึ้นเนี่ยนะไม่ยุติธรรมเลยดูๆแล้วนายก็ไม่ค่อยต่างจากฉันมากเท่าไหร่หรอกเฮ้ยถ้าฉันเอาคิวมาติดบ้างก็มีราคาเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
ต่างสินะสัญลักษณ์คิวเนี่ยไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะต้องผ่านการเลี้ยงฟาร์มกุ้งที่ได้มาตรฐานและมีกระบวนการหลายขั้นตอนที่สะอาดปลอดภัยตามกฎมาตรฐานความปลอดภัยที่สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติกำหนดยังไงล่ะ
จริงดิ โอ้โหขนาดนั้นเลย
ถ้ากระบวนการเลี้ยงกุ้งไม่ผ่านตามมาตรฐานก็จะไม่ได้สัญลักษณ์คิวมาติดหรอกนะ
เอ้าอะไรเนี่ยเราจะต้องทำยังไงถึงจะผ่านตามมาตรฐานที่สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติกำหนดล่ะ
พูดเฉยๆมันนึกภาพตามยากเอางี้นะไปดูฟาร์มผมดีกว่าจะได้รู้ว่าเป็นยังไงไปดูกัน
เราคิดว่าไอ้การทำขึ้นมานี่มันมีประโยชน์กว่าการเลี้ยงกุ้งแบบระบบเดิมๆแบบมาตรฐานที่เดิมๆที่เราเคยทำยังไงมั่ง
ก็มีประโยชน์เยอะครับเราก็ขายกุ้งได้ราคาขึ้นขายง่ายขึ้น
แต่กุ้งขาวนี่แน่นอนอ่ะตัวมันก็ค่อนข้างจะออกขาวนะเกือบทั้งตัวออกขาวผสมเหลืองๆเขียวๆนิดๆหนึ่งเท้าของเขาที่ใช้ในการว่ายน้ำก็จะเป็นสีขาวหนวดก็จะเป็นสีชมพูยาวๆนะแล้วก็จะมีกลีแต่ลักษณะที่ดูข้างนอกทั่วไปก็คือ คงจะต้องดูว่าหนึ่งมันมีรูปร่างเต็มตัวมีทั้งส่วนหัวส่วนตัวส่วนหางครบถ้วนหมดนะมีครบถ้วนหมด อันที่สองเนี่ยคงจะดูลักษณะของเปลือก ผิวของเขานะครับผิวเขาเนี่ยจะต้องลื่นมันใสนะฮะจับดูแล้วลื่นๆอย่างนี้นะฮะ อันที่สามก็คงจะต้องดูว่าส่วนลำตัวส่วนคอเนี่ยแน่นอนคงจะต้องติดต่อกันไม่ใช่แยกออกจากกันนะฮะและสุดท้ายที่เรามักจะเน้นเป็นพิเศษก็คือในเรื่องของเนื้อเพราะเวลาทานกุ้งก็คือจะเน้นที่ทานที่เนื้อถูกต้องใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนื้อที่เวลาเราจับดูที่ตัวกุ้งเนี่ยมันจะต้องแน่น แน่นแล้วก็เวลาเราดึงเปลือกออกจากตัวกุ้งเนี่ยมันจะติดแน่นมันไม่ใช่ลอกหลิดง่ายๆไม่ใช่เพราะนั่นที่คือลักษณะของการดูเบื้องต้นของกุ้ง
เมื่อก่อนนี้ แค่ไปแจ้งว่าเราเลี้ยงกุ้งเลี้ยงอะไรประมงก็ออกให้ได้แล้วแต่ปัจจุบันเนี้ย ใบนี้ไม่ใช่ได้มาได้ง่ายๆต้อง ผ่านการตรวจจากประมงประมงต้องเก็บกุ้งไปตรวจว่ามีสารตกค้างไหมมียาไหมแล้วไม่ได้ตรวจภายในจังหวัดนะครับส่งเข้าไปที่ กรมวิชาการเกษตรที่กรุงเทพต้องไปตรวจจากกรุงเทพถึงส่งกลับมาต้องใช้เวลาประมาณ 4-5 เดือนถึงจะได้ใบนี้กลับมา ครับเพราะฉะนั้นก็อยากฝากพวกเราให้ช่วยกันรักษาไว้ใบนี้ครับแล้วก็ทำให้ดี ผู้บริโภคก็ได้เชื่อถือ
ครับใบรับรองที่ทางกรมประมงจะออกให้ในการรับรอง GAP หรือ COC นะครับ ก็จะมีอายุ รับรองอยู่ 2 ปี แต่ในช่วงของ 2 ปีแน่นอนเจ้าหน้าที่ของกรมประมงนี่จะไม่ปล่อยว่าให้ครบ 2 ปีถึงจะมาตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาจะมีการตรวจติดตามดูว่าในเรื่องของการรักษามาตรฐานระบบของการปฏิบัติตามมาตรฐานของ GAP หรือ COP เนี่ยทางเกษตรกรที่ได้รับใบอนุญาตไปแล้วเนี่ยมีการปฏิบัติคงเส้นคงวาสม่ำเสมอรักษามาตรฐานไปอยู่หรือไม่นะครับอันนี้จะมีการตรวจติดตามเป็นระยะระยะนะครับ จากการที่ผมได้มาลงในภาคสนามในการดูบ่อกุ้งที่นี่นะครับเพื่อดูว่าหลังจากที่เขาได้รับการรับรองมาตรฐานของ GAP หรือ COP ของทางกรมประมงแล้วเนี่ยมีกระบวนการในการรักษามาตรฐานอย่างไรบ้างไม่ว่าจะมาดูในเรื่องของการเก็บรักษาอาหารนะครับที่เขาเก็บอยู่ในโรงเก็บอาหารในโกดังที่ถูกต้องก็ดีในเรื่องวิธีของการให้อาหารนะครับเป็นมื้อมื้อมีช่วงเวลาที่ระยะเวลาที่แน่นอนก็ดีในเรื่องของการบันทึกคุณภาพของอาหารว่าไม่มีการหมดอายุก็ดีในเรื่องของการตรวจดูแลสุขภาพกุ้งมีการให้ออกซิเจนแก่น้ำต่างๆเนี่ยกระบวนการทั้งหมดเนี่ยนะครับถ้าทำให้มั่นใจนะครับผมมั่นใจว่า ฟาร์มนี้มีระบบของการเลี้ยงกุ้งที่ได้มาตรฐานรักษาระดับของมาตรฐานทางด้าน GAP หรือทางด้าน COP ของทางกรมประมงเป็นอย่างดีครับเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่าทุกท่านที่ซื้อสินค้าที่มีลักษณะโลโก้ของตัว Q สีเขียวนะครับของกระทรวงเกษตรที่ออกโดยทางกรมประมงเนี่ยท่านจะได้รับสินค้าที่มีความปลอดภัยแน่นอนครับ